เมื่อคุณมีเป้าหมายในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม สิ่งที่จะขับเคลื่อนให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยเงิน เพื่อเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณมีเงินเก็บเพียงพอ คุณก็สามารถตอบสนองต่อความต้องการของคุณได้ สามารถนำไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการได้ หรือสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจของคุณได้ แต่ถ้าหากคุณยังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวหรือคุณยังมีภาระหนี้สิน หรือยังมีพฤติกรรมการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือย มันก็จะเป็นตัวกำหนดได้ว่าการใช้เงินของคุณในปัจจุบันเป็นอย่างไร และสามารถกำหนดทิศทางในอนาคตในการใช้ชีวิตของคุณจากการใช้เงินของคุณในปัจจุบันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะมา say hi กันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้มีสาระทางการเงินมา say hi ค่ะ หากคุณลองฟังและลองทำตามดูนะคะ กับการสร้างนิสัยทางการเงินให้ดีได้ใน 12 ข้อ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้น เป็นการปรับพฤติกรรมการคิด พฤติกรรมการใช้จ่าย และสร้างนิสัยบนพื้นฐานทางการเงินที่ดีให้กับตัวคุณเองค่ะ เพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่ 1 เริ่มเก็บออม ในข้อแรกก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นการออม เราจะตั้งสมการไว้อย่างนี้ค่ะ เรามีรายได้เท่าไหร่ ก็นำมาลบกับเงินออมก่อน โดยอาจจะเริ่มที่ 5% ของรายได้ หรือ 10% ของรายได้นะคะ ขอยกตัวอย่าง ถ้าเรามีเงินเดือน 20,000 บาท คุณอาจจะเริ่มตั้งสมการในการออม โดยการนำเงินรายได้ 20,000 บาท มาลบกับเงินออม 5% ก่อน ถ้าคุณคิดว่าเราสามารถเก็บได้ทุกเดือนหรือทุกครั้งที่เรามีรายได้ อาจจะเริ่มที่ 5% ก็นำ 20,000 บาท 5% ของ 20,000 บาท ก็คือ 1,000 บาท นำมาลบออกจากรายได้ ก็เท่ากับ 20,000 ลบ 1,000 จะเหลือรายได้สุทธิ 19,000 บาท ก็คือเงินที่คุณสามารถใช้จ่ายในเดือนนั้นค่ะ และเงิน 1,000 บาทที่คุณเก็บออม คุณก็หักนำเข้าบัญชีให้เป็นเงินออม หรือถ้าคุณเริ่มออมที่ 10% ของเงินเดือน ฐานเงินเดือน 20,000 บาท คุณก็จะเก็บออมเดือนละ 2,000 บาท และคุณก็จะสามารถใช้จ่ายเงินได้ 18,000 บาท เพียงเท่านี้เราก็เก็บออมเงินไว้ได้แล้วค่ะ หัวใจสำคัญของการออมนะคะ ก็คือเมื่อคุณมีรายได้เข้ามา คุณจะต้องหักเงินไว้สำหรับออมก่อนที่คุณจะใช้จ่ายไปนะคะ เพราะว่าหลักการออมเงินที่ดีเราจะต้องออมก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป เพราะมิฉะนั้นหากคุณบอกว่าเอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เผื่อเรามีเงินสำรองฉุกเฉิน เผื่อเราจะต้องใช้จ่ายอย่างอื่น ถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณก็จะไม่มีทางได้เริ่มออมได้เลยค่ะ ดังนั้นต้องเริ่มหักเงินออมก่อนนะคะ มาต่อกันที่ข้อที่2ค่ะ เก็บเงินสำรองฉุกเฉิน คำว่าฉุกเฉินก็คือสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อน เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน ซึ่งเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินค่ะ หลักการทั่วไปที่เขาจะเก็บเงินไว้สำรองฉุกเฉินนะคะ ก็คือการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินโดยคิดจากค่าใช้จ่ายต่อเดือนคูณไปจำนวน 6 เดือน อย่างเช่นนะคะ เรามีค่าใช้จ่ายต่อเดือน สุทธิแล้วอยู่ที่ 15,000 บาท ถ้าเราจะเก็บสำรองฉุกเฉิน เราก็คือเก็บ 15,000 บาทคูณไปอีก 6 เดือน ก็เท่ากับเราจะต้องเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ที่ 90,000 บาทค่ะ ดูตัวเลขของเงินฉุกเฉินมันอาจจะดูสูงไปใช่ไหมคะ แต่เราก็ไม่ทราบล่วงหน้าได้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเรามีค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นต้องใช้ หรือมีสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราจะต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้เงินในช่วงนั้นหรือไม่ อย่างเช่น เวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุ มันจะต้องมีการซ่อมแซม หรือชดใช้ค่าเสียหาย หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียหายขึ้นมากระทันหัน หรือรถยนต์ของคุณแบตเตอรี่หมดกระทันหัน การเก็บสำรองเงินฉุกเฉินเนี่ยคุณก็สามารถนำเงินตรงนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ได้ในทันที โดยที่คุณไม่ต้องไปยืมเงินใคร ไม่ต้องไปกู้เงินให้เสียดอกเบี้ยที่แพงหูฉีกด้วยค่ะ และคุณยังสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างทันทีด้วยนะคะ ข้อดีของการเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน เพียงเท่านี้คุณก็สบายใจกับการใช้เงิน โดยที่ไม่ต้องคิดแล้วค่ะว่าคุณจะต้องหาเงินมาจากไหน ต่อมาข้อที่ 3 ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ถือเป็นพื้นฐานนิสัยทางการเงินที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าเราจะรู้ข้อมูลทางการเงินของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าบัตรเครดิต หรือแม้แต่ค่าซื้อของเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น ซื้อกาแฟ ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อของใช้ในบ้าน เงินที่ให้คุณพ่อคุณแม่ หรือแม้แต่เรื่องของเงินออม เงินฉุกเฉิน หรือเงินต่างๆที่มันเกิดการใช้จ่ายหรือรายรับเข้ามา คุณจะต้องจดทุกการบันทึกตรงนี้ไว้ในบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้รู้ถึงความเคลื่อนไหวของการใช้เงินของคุณ และสามารถสำรวจได้ด้วยนะคะว่าในเดือนไหนมีค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น คุณสามารถไปเช็คย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ว่าเดือนนี้ทำไมเราถึงมีค่าใช้จ่ายเยอะ มันหมดไปกับค่าอะไรบ้าง เราลืมจ่ายอะไรไปบ้างหรือเปล่า มันสามารถตรวจเช็คย้อนหลัง และทำให้เรามีนิสัยทางการเงินที่ดีด้วยค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 แยกให้ออกระหว่างสินทรัพย์และหนี้สิน ในการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีนะคะ เราจะต้องแบ่งประเภทของสินทรัพย์และหนี้สินในตัวเรา ว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้าง มีหนี้สินอะไรบ้าง กิ๊บเก๋ก็จะขอบอกความหมายของสินทรัพย์ก่อนนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์นะคะ ก็จะมีในส่วนของสินทรัพย์ที่มีตัวตน และสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน อย่างสินทรัพย์ที่มีตัวตนก็อย่างเช่น อาคาร อุปกรณ์เครื่องใช้ อย่างเช่นเครื่องทำกาแฟ เครื่องจักรต่างๆ บ้านเช่า อพาร์ตเมนต์ อันนี้ก็คือจะเป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตน ส่วนสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนก็อย่างเช่น ลิขสิทธิ์ เครื่องหมายการค้า สิทธิบัตร โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่เป็นสินทรัพย์ทางการเงิน เช่น บัญชีลูกหนี้ ตราสารหนี้ ดอกเบี้ยเงินฝาก หุ้น กองทุนรวม ส่วนหนี้สินก็คือสิ่งที่ถือไว้และมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น เป็นภาระผูกพัน มีค่าใช้จ่ายต่อเนื่อง ในส่วนของหนี้สิน โดยส่วนใหญ่เราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าการที่เรานำเงินในอนาคตมาใช้ แต่ก็จะมีหนี้สินที่เป็นประเภทสิ่งของ เช่น บ้าน รถ คอนโด ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งหนี้สินและสินทรัพย์ หากเรานำหนี้สินเหล่านี้มาต่อยอดเป็นสินทรัพย์ มันก็สามารถที่จะลดภาระหนี้สินและกลายเป็นสินทรัพย์ได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ก่อนจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ให้ดูที่ความจำเป็น คุณต้องตอบคำถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณพร้อมที่จะเป็นหนี้ก้อนโตนั้นหรือเปล่า เพราะรายได้ที่เราได้มานั้นนะคะ จะถูกแบ่งออกไปเป็นค่าใช้จ่ายประจำ ค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็น ค่าภาษีสังคม ไว้สำรองจ่ายฉุกเฉิน และหนี้สินเล็กๆน้อยๆที่เราไปใช้บัตรเครดิตมา ตรงนี้เราต้องแบ่งเงินสำหรับการเก็บสำรอง และเงินสำหรับการออมด้วย ดังนั้นการเพิ่มภาระหนี้สินก้อนโตในยามที่เรายังมีหนี้สินอยู่ เราก็ต้องดูทั้งเหตุผลและความจำเป็นนะคะ แต่อย่างเช่น ถ้าคุณเช่าบ้านอยู่ในราคาที่สูงอยู่แล้ว และคุณมีครอบครัวที่ต้องดูแล การที่จะหาคอนโดหรือบ้านสักหลังหนึ่ง โดยเปลี่ยนจากการเช่ามาเป็นการเช่าซื้อ ถ้าคุณคิดว่าภาระหนี้สินตรงนี้ไม่ได้เพิ่มไปจากเดิมมากนัก และคุณยังมีกำลังเพียงพอ คุณก็สามารถที่จะตอบเหตุผลและความจำเป็นนั้นที่จะยอมรับในหนี้ก้อนโตตรงนี้มา ซึ่งบ้านก็ถือว่าเป็นความจำเป็น และเป็นปัจจัย 4 ที่เราจำเป็นจะต้องอยู่ต้องกินต้องใช้อยู่ในนั้น เมื่อเรามองเห็นความจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าเช่าซื้อบ้านเพื่อให้ได้บ้านหลังนั้นมา เพื่อไว้สำหรับเราและครอบครัวของเราแล้ว มันก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอที่จะเป็นหนี้ก้อนโตก้อนนั้นได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 6 เลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่เข้าใจเท่านั้น ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาก่อนตัดสินใจ ประโยคนี้เราจะได้ยินทุกครั้งเมื่อมีกองทุนหรือมีหุ้นต่างๆ ที่มานำเสนอให้เราเลือกไปลงทุนนะคะ ยังไงก็ตาม ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน คุณควรเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนั้นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาขึ้นลงตามปัจจัยเศรษฐกิจของโลก เศรษฐกิจของประเทศ แนวโน้มของสถานการณ์ทางการเมือง และที่สำคัญ ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรามีเป้าหมายในการลงทุนนั้นเพื่ออะไร ต้องการใช้เงินในการลงทุนมากน้อยแค่ไหน ต้องการผลกำไรหรือผลความสำเร็จของการลงทุนนั้นยังไง และต้องศึกษากองทุนที่คุณสนใจอย่างละเอียดก่อนที่ตัดสินใจจะลงทุนไปนะคะ และหลังจากนั้นคุณก็ค่อยๆพิจารณาการลงทุนนั้นไป สิ่งที่สำคัญที่สุด คุณต้องชอบและสนใจในกองทุนนั้นจริงๆ ไม่ใช่เชื่อใคร ไม่ใช่คล้อยตามใครนะคะ เพราะผลตอบแทนนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคุณเองด้วย คุณยอมรับความเสี่ยงกับการลงทุนนั้นมากน้อยแค่ไหน ผลกำไรหรือการขาดทุนที่เกิดขึ้น คุณยอมรับมันได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งในแต่ละกองทุนเขาก็จะมีการประเมินความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจในการลงทุนนะคะ ดังนั้นก่อนที่คุณคิดหรือตัดสินใจจะลงทุน คุณต้องรู้ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่การไม่รู้แล้วลงทุนไปนั้นเสี่ยงยิ่งกว่า เพราะหากลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ สิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมาอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย และเกิดข้อผิดพลาด ทำให้คุณอาจจะต้องเสียเงินเก็บก้อนนั้นไปเลยก็ได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 7 คำแนะนำทางการเงินจากกูรูฟังได้ แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่อ ในข้อนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด เราก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อสิ่งใด หากเรายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเราเอง เรื่องทางด้านการเงินก็เช่นเดียวกันค่ะ จะมีกูรูมากมายที่มาแนะนำเทคนิควิธีการบริหารเงิน ซึ่งเทคนิควิธีการต่างๆ กูรูทั้งหลายก็ได้มาจากการวิเคราะห์สถิติ การศึกษาแนวโน้มทางเศรษฐกิจ พฤติกรรมการใช้เงินของคนส่วนใหญ่ รวมไปถึงความสำเร็จของบุคคลที่มีชื่อเสียง ซึ่งแต่ละวิธีก็มีความเหมือนและมีความแตกต่างกัน แต่ทุกวิธีก็มีเป้าหมายคือการทำให้ชีวิตทางการเงินของเราดีขึ้นนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เมื่อฟังแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อ คุณจะต้องรู้จักนิสัยทางการเงินของตัวเองก่อน แล้วรู้จักนำมาปรับใช้ในการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินของคุณ และค้นหาวิธีที่เหมาะสมตามที่คุณสามารถทำได้ นั่นก็จะไปสู่เป้าหมายการเปลี่ยนนิสัยทางการเงินที่ดีของคุณได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 อย่ามองข้ามเรื่องความเสี่ยงในชีวิต ชีวิตทุกชีวิตเรามีความเสี่ยงนะคะ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่เราสามารถจัดการได้ เราสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ทำให้เกิดช้าลง หรือทำให้เกิดผลกระทบกับเราให้น้อยที่สุด คนทั่วไปมักจะรู้สึกว่าความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ในความเป็นจริงนะคะ เบื้องหลังของความเสี่ยงมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีซ่อนเร้นอยู่ เหมือนภาษาทางธุรกิจที่ว่า เบื้องหลังวิกฤตมักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ แม้ว่าความเสี่ยงในชีวิตจะเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่เราก็สามารถกำหนดทางเลือกในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตเราได้ เราสามารถเลือกจัดการให้ความเสี่ยงในแต่ละเรื่องลดลงได้ เช่น ถ้าเราไม่ต้องการเป็นหนี้ เราก็ควรจะจัดทำแผนทางการเงินไว้ล่วงหน้า หรือการทำประกันชีวิตเพื่อลดความเสี่ยงกับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งในแต่ละความเสี่ยงจะมีทางเลือกได้หลายทาง ค่อยๆพิจารณาว่าทางเลือกไหนเหมาะสมที่สุด และคุณสามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายของคุณในการลดภาระทางความเสี่ยงนั้น ทางเลือกไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการลดความเสี่ยงในชีวิตของคุณ ลองศึกษาและเลือกวิธีที่เหมาะสมนะคะ ต่อมาข้อที่ 9 ชีวิตในโซเชียลมีเดียไม่เคยเป็นจริง 100% คุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จมาโชว์การใช้ชีวิตหรูหราผ่านโซเชียลมีเดียอยู่แล้วใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรมาก หรือชักชวนการลงทุนเพียงเท่านี้ คุณก็สามารถได้กำไร คุณก็สามารถเห็นกำไรหรือเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำแล้ว เขาใช้ชีวิตที่หรูหรา กินอาหารที่ดี ราคาแพง ไปเที่ยวในที่ที่สวยงาม ไปเที่ยวต่างประเทศ ขับรถหรู สารพัดที่จะนำมาอวดอ้างเลยค่ะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว หลายๆคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือยูทูบเบอร์ หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จ ก่อนที่เขาจะมีชีวิตที่สวยหรู เขาก็ผ่านความยากลำบากมามากเลยนะคะ และจังหวะชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกัน ดังนั้นไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ในชีวิตที่สุขสบาย เราอาจจะเห็นแค่ด้านหนึ่งของพวกเขาที่ต้องการให้เราเห็นเท่านั้น และที่สำคัญต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันเช่นกันค่ะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ จะมีผู้ที่ประสบความสำเร็จที่มีฐานะร่ำรวยหลายคน เขาใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่มาโอ้อวดหรือมาโชว์อะไรมากมาย และที่สำคัญนะคะ เขาไม่ได้หยุดนิสัยในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองด้วยค่ะ คุณจะไม่เคยเห็นใครที่มีเงิน 100 ล้านบาท แล้วหยุดทำงานแล้วมานั่งใช้เงินเพียงอย่างเดียว ดังนั้นการเสพโซเชียลมีเดียนะคะ เราต้องดูความสมเหตุสมผล และดูความเป็นไปได้ ที่สำคัญเราต้องไม่เขวไปกับการเชิญชวนใดๆ ถ้าเรายังไม่ศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ต่อมาข้อที่ 10 เป้าหมายในชีวิตที่ดีต้องมาจากเราเอง ในข้อนี้จะขอนำแนวคิดของนักจิตวิทยาคุณอับราฮัม มัสโล กับทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมัสโล ซึ่งทฤษฎีนี้นะคะ ได้เสนอว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาโดยธรรมชาติแล้ว มีความพร้อมที่จะทำสิ่งดีๆ หากเขาได้รับความต้องการตามลำดับ โดยความต้องการลำดับแรกจะมีมากที่สุด ซึ่งเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่จะขาดไม่ได้ ไปจนถึงลำดับความต้องการสูงสุด ซึ่งมัสโลลำดับขั้นตอนไว้ที่บันได 5 ขั้น ซึ่งเป็นความต้องการ 5 ขั้น กิ๊บเก๋จะขออธิบายลำดับความต้องการในแต่ละขั้นของมัสโลนะคะ ขั้นที่ 1 ความต้องการด้านร่างกายหรือด้านกายภาพ เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานที่เราต้องการเพื่อความอยู่รอด มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เช่น ปัจจัย 4 ที่เราต้องการก็คือน้ำ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ซึ่งความต้องการเหล่านี้ถือว่ามีความจำเป็นอย่างมาก หากเราไม่ได้รับความต้องการเหล่านี้อย่างเพียงพอ ก็จะส่งผลต่อคุณภาพทางร่างกาย ตลอดจนประสิทธิภาพในการทำงานของเรา ซึ่งความต้องการตรงนี้นะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราจะต้องผ่านความต้องการทางด้านร่างกายขั้นที่ 1 นี้ให้ได้ก่อน ต่อมาขั้นที่ 2 ความต้องการด้านความมั่นคงปลอดภัย เมื่อเราได้รับความต้องการพื้นฐานเพียงพอแล้ว ก็จะเริ่มความต้องการที่เพิ่มขึ้น คือการมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย ความต้องการครอบครัวที่อบอุ่น ต้องการหน้าที่การงานที่มั่นคง เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงของฐานะและการเงิน มีรายได้ที่มั่นคง มีเจ้านาย มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในความต้องการขั้นนี้ค่ะ ความต้องการขั้นนี้เกิดความสำเร็จในเรื่องของส่วนตัวและเรื่องการงาน หากเขาได้รับความรู้สึกว่ามีความมั่นคงและความปลอดภัย ก็จะสำเร็จในความต้องการด้านความมั่นคงปลอดภัยในขั้นนี้ค่ะ ต่อมาขั้นที่ 3 ความต้องการความรักและความเป็นเจ้าของ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ด้วยเหตุผลนี้ทุกคนจึงมีความต้องการในขั้นที่ 3 ก็คือการมีเพื่อน มีครอบครัว มีคนรัก มีการยอมรับในความสามารถของตัวตนของเรา ความเป็นพวกพ้อง และที่สำคัญที่สุดในความต้องการขั้นนี้นะคะ ก็คือความรัก เพราะความรักมีหลากหลายรูปแบบ มีหลากหลายระดับ แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่จะเชื่อมต่อความรู้สึกของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม และความต้องการขั้นที่ 4 นะคะ ความต้องการด้านเกียรติยศชื่อเสียงและความภาคภูมิใจ เมื่อเราเติบโตมาถึงจุดหนึ่ง เราก็มีความต้องการขั้นที่ 1 ก็คือความต้องการด้านกายภาพแล้ว ขั้นที่ 2 ก็คือความปลอดภัย ขั้นที่ 3 ก็คือความรักความอบอุ่น ความเพียบพร้อมสมบูรณ์ และต่อมาขั้นนี้ก็เริ่มจะมีความต้องการคือความก้าวหน้า การเป็นที่ยอมรับในคุณค่าของตัวเองจากบุคคลรอบข้าง ความต้องการการยกย่องชมเชย โดยแบ่งออกเป็นการนับถือตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเอง เชื่อมั่นว่าตัวเองมีความรู้ ความสามารถ และสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ และการยอมรับนับถือจากผู้อื่น การได้รับความชื่นชมจากผู้คนรอบข้าง การได้รับการยกย่องชมเชย การให้รางวัล การเชิดชูเกียรติจากบุคคลรอบข้าง ซึ่งถือว่าเป็นความต้องการในขั้นที่ 4 และความต้องการขั้นสูงสุดที่มัสโลว์บอกไว้ คือความต้องการขั้นที่ 5 ความต้องการความสมบูรณ์ของชีวิต เป็นความต้องการขั้นสูงสุดที่น้อยคนจะไปถึงได้ เพราะว่าเราต้องเริ่มได้รับความต้องการทั้ง 4 ด้านให้เพียงพอก่อน ความต้องการนี้มัสโลว์ได้อธิบายว่า เป็นความต้องการและความปรารถนาที่จะใช้ความสามารถและศักยภาพที่เรามีทั้งหมดในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่พึงจะทำได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล อย่างเช่นนะคะ เมื่อเราเป็นนักดนตรี เราก็จะพยายามพัฒนาตนเองให้เป็นนักดนตรีที่เล่นเก่งที่สุด เราก็พยายามฝึกฝน เมื่อเราฝึกฝนได้ตามที่ต้องการ เราก็ต้องการได้รับการชมเชย ได้รับการยกย่อง หรือเราอยากจะได้รางวัล แต่สุดท้ายเราก็อยากจะเป็นศิลปินคนหนึ่งที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุดที่ทำให้คนฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบผลงานของเรา และนี่เป็นความต้องการทั้ง 5 ขั้นของมัสโลว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในทุกขั้นของชีวิต ซึ่งเป้าหมายในแต่ละขั้นตอนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราประสบความสำเร็จในขั้นไหนมาแล้ว เราพอใจกับความสำเร็จในขั้นไหนมาแล้ว และเราตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าเราต้องการที่จะไปสู่ขั้นต่อไปอย่างไร ซึ่งทุกอย่างจะอยู่ที่คุณกำหนดเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น วันนี้คุณอาจจะมองว่าคุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ภายใน1ปี คุณก็ต้องเริ่มศึกษาตั้งแต่ประเทศที่คุณอยากจะไป ว่าประเทศนั้นทำวีซ่าหรือไม่ คุณอยากจะเดินทางไปกับใคร มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ประเทศนั้นใช้สกุลเงินอะไร สถานที่ที่คุณจะไปท่องเที่ยว คุณจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปกับทัวร์ หรือคุณต้องการจะแบ็คแพ็คไปเอง คุณต้องการจะพักที่ไหน นี่คือเป้าหมายส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ และส่วนเป้าหมายของระยะยาว ก็จะมองถึงความสำเร็จ ความก้าวหน้าในชีวิต ซึ่งในทุกเป้าหมายนะคะ ล้วนแต่ใช้เงินในการขับเคลื่อน ให้เป้าหมายนั้นสำเร็จไปได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 11 ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายในชีวิตของคุณแล้วนะคะ การกำหนดทิศทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายในชีวิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ทิศทางก็คือการวางแผนที่จะเดินหน้าทางการเงินให้บรรลุตามที่หวังไว้ ในข้อนี้จะให้ความสำคัญกว่าทิศทางมากกว่าความเร็วนะคะ หลายๆคนอยากจะบอกว่าเราอยากจะรวยเร็วๆ อยากจะมีเงินเยอะๆเร็วๆ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณไม่วางแผนการเงินที่ดี ไม่กำหนดทิศทางในการใช้เงิน หรือการบริหารจัดการเงินที่ดี โอกาสที่คุณจะผิดพลาด หรือสูญเสียเงินที่คุณมีอยู่ หรือเป็นหนี้เป็นสินก็มีโอกาสสูงเช่นกันนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไร การวางแผนทางการเงินในการกำหนดทิศทางการใช้จ่ายเงิน ถือว่าเป็นการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีอีกข้อหนึ่งค่ะ ถึงแม้บางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลา แต่การกำหนดทิศทางจะช่วยให้คุณได้มีเงินงอกเงยขึ้นมา และสามารถตั้งเป้าหมาย และบรรลุเป้าหมายตามสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 12 เงินไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด แต่เรื่องสำคัญทุกเรื่องต้องใช้เงิน ในข้อนี้กิ๊บเก๋คิดว่าหลายคนต้องเห็นด้วยแน่ๆเลยค่ะ เพราะการมีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม จะต้องถูกขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จในเรื่องการเรียน ความก้าวหน้าในการทำงาน ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ การสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ทั้งในเรื่องครอบครัว เรื่องการงาน และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป้าหมายของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้น หากคุณมาเริ่มสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี อย่าให้ความสำคัญกับเงิน หรืออย่าเป็นทาสของเงิน แต่จงใช้เงินบริหารโดยสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี เพราะถึงแม้ว่าเงินจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุด แต่เรื่องสำคัญทุกเรื่องต้องใช้เงินค่ะ มาสรุปการสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีกับกฎ 12 ข้อ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่ 1 เริ่มเก็บออม ข้อที่ 2 เก็บเงินสำรองฉุกเฉิน ข้อที่ 3 ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ข้อที่ 4 แยกให้ออกระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน ข้อที่ 5 ก่อนจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ให้ดูที่ความจำเป็น ข้อที่ 6 เลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่เข้าใจเท่านั้น ข้อที่ 7 คำแนะนำทางการเงินจากกูรูฟังได้ แต่อย่าเพิ่งรีบเชื่อ ข้อที่ 8 อย่ามองข้ามเรื่องความเสี่ยงในชีวิต ข้อที่ 9 ชีวิตในโซเชียลมีเดียไม่เคยเป็นจริง 100% ข้อที่ 10 เป้าหมายในชีวิตที่ดีต้องมาจากเราเอง ข้อที่ 11 ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว และข้อที่ 12 เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด แต่เรื่องสำคัญทุกเรื่องต้องใช้เงิน เป็นการสร้างนิสัยทางการเงินที่น่าจะทำได้ไม่ยากนะคะ อยู่ที่คุณแล้วค่ะ ว่าต้องการจะให้ชีวิตดีขึ้น หรือจะจมอยู่กับการจัดการเงินในกระเป๋าที่ไม่เคยลงตัวสักเดือนเลย ทั้ง 12 ข้อนี้เพื่อนๆสามารถทำได้พร้อมกันนะคะ แล้วลองดูนะคะว่าข้อไหนทำได้เร็วที่สุด และข้อไหนทำได้ยากที่สุด ลองมาเซฮายมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดกับเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ในทุกช่องทาง กับกิ๊บเก๋เซฮาย ที่จะมาเซฮายและก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข เพราะความมั่งคั่งทางการเงินจะต้องเริ่มที่ตัวคุณค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ